ทำไมสัตว์กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันถึงต้องสูญพันธุ์มันเป็นเพราะอะไรนะครับ
กรุงเทพที่ที่จะมีโอกาสในการจมทะเลลงในอนาคตจึงทรุดตัวลงเนื่องจากการสร้างเมืองขนาดใหญ่จำนวนมาก
ถ้าน้ำแข็งขั้วโลกละลายน้ำท่วมโลกจะเกิดอะไรขึ้นกับกรุงเทพบริเวณพื้นดินที่กรุงเทพเนี่ยมันมีลักษณะดินพิเศษคือมันจะมีความยืดหยุ่นแล้วมันก็นุ่มๆถ้ามันต้องรับน้ำหนักมากๆอ่ะมันจะเกิดอาการทรุดตัวก็จะทำให้เกิดเป็นหลุมลงไปก็ทำให้เกิดน้ำวนนี้ขึ้นค่ะ
โลกเนี่ยเกิดภาวะโลกร้อนทำให้แบบมีการเรือนกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ปะการังเนี่ยเออฟอกขาวโดยที่แบบว่าจะมี ฟอกขาวอยู่ที่ปะการังค่ะแล้วก็ดีไซน์เกาะให้เป็นการแบบว่าแตกเปรียบเสมือนแบบว่าเกาะของโลกและทะเลที่ถูกทำลายค่ะ
ถ้าสมมติว่าเศษขยะมันมากขึ้น มันก็สามารถลอยไปถึงขั้วโลกเหนือได้ แล้วก็ทำให้หมีขั้วโลกหรือเพนกวินหรือน้ำแข็งขั้วโลกเนี่ยละลายทำให้น้ำเกิดน้ำในมหาสมุทรเพิ่มมากขึ้นทำให้น้ำท่วมโลกได้ครับ
เหมือนโลกล่มสลายอะแบบว่า post apocalypse อะไรประมาณเนี้ยครับก็เลยสร้างเป็นตึกที่ล่มสลายเอ่อในวันที่โลกล่มสลายครับก็เป็นน้ำท่วมโลกประมาณเนี้ยครับ
เพราะไฟป่าที่เกิดจากภาวะเรือนกระจกนะครับผมก็คือแทนตัวของโดมเป็นภาวะเรือนกระจกครับ แล้วก็แทนตัวของไฟป่าเป็นไฟด้านล่าง ที่กำลังเผาอยู่ครับ